รำไทยง่ายๆกับครูติ๊ก
ชั้นป 2/5วันนี้เราจะมาเล่นการละเล่นอะไรคะ เสือกินวัว คนกลางเป็นตัวอะไรลูก เป็นวัว คนที่จับมือกันอยู่เป็นอะไรคะ เป็นคอก ลูกเป็นใครครับ เป็นเสือเสือกินวัว วิธีการเล่นคือ เสือจะต้องเข้าไปจับวัวให้ได้ โดยมีคอกคอยช่วย สามารถเอามือขึ้นลงกั้นไม่ให้เสือเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าเสือสามารถเข้าไปได้แล้ว วัวต้องวิ่งหนี ถ้าเสือจับวัวได้เกมนั้นถือว่าจบลง โอเค พร้อมไหมคะ เสือพร้อมไหมวัวพร้อมไหมคะ คอกพร้อมไหมคะ เริ่มเกมได้เลยค่ะ วัวต้องยังไม่ออกไปค่ะ จนกว่าเสือจะเข้าไป เสือหาวิธีเข้าได้เลยค่ะ
ลูกจะออกไม่ได้นะ
เสือสามารถกระโดดข้ามรั้วได้นะคะ วัวก็หนีเก่ง ในเมื่อเสือจับวัวได้แล้ว เกมนี้ถือว่า เกมนี้ถือว่าจบ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีมที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นทีมที่สอง โดนแล้ว ถ้าโดนแล้วโดนแปะแล้วเกมนี้ก็ถือว่า จบแล้วเกมสิ้นสุดนะคะปรบมือให้ตัวเอง เด็กๆเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> เน้นความสนุกสนานนะคะ